อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับใครที่ชอบกินแกงจืดเต้าหู้หมูสับครับผมมีแกงจืดเต้าหู้หมูสับแต่เผ็ดร้อนมานำเสนอครับกับเมนูต้มยำเต้าหู้หมูสับหม้อไฟขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำตัวสมุนไพรกันก่อนครับ ตอนนี้น้ำของผมเริ่มร้อนแล้วครับเดี๋ยวเราใส่สมุนไพรของเราลงไปเลยครับ ใส่หมูสับลงไปครับ ปรุงรสความอร่อยด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับ ปรุงรสความเปรี้ยวกลมกล่อมด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตาฉลากทองครับ น้ำพริกเผาครับ น้ำตาลทรายครับ พริกป่นตามชอบครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ เต้าหู้ไข่ครับใส่เป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเพิ่มกลิ่นหอมด้วยมะนาวครับ ใส่ถั่วลิสงบดลงไปครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมความมันลงไปครับ ผักชีฝรั่งและต้นหอมซอยครับ เดี๋ยวเราเสิร์ฟในหม้อร้อนๆแบบนี้เลยครับตักใส่ลงไปเลยครับ โรยผักซอยส่วนที่เหลือครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาจุดไฟกันครับ ชาดาวเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูต้มยำเต้าหู้หมูสับหม้อไฟเสิร์ฟร้อนๆเดือดๆเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ